สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะออฟจะพาคุณแม่ๆไปดูว่าหลังจากที่อาบน้ำเจ้าตัวน้อยเสร็จแล้วนะคะ เรามีวิธีการดูแลผิวพรรณเขายังไงนะคะ แล้วก็มีวิธีการนวดกระตุ้นลำไส้ของเขายังไงด้วยนะคะ แต่ก่อนจะไปดูกันนั้นขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนละกันค่ะ พาเจ้าตัวน้อยไปเล่นน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะจ๊ะฟิวฟิว อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็ดตัวแล้วเช็ดหัวแล้วนะคะย้ำนะคะ ให้เช็ดบริเวณใต้คอของน้องนะคะ ให้แห้งสนิทไม่งั้นนะ น้องจะมีผื่นขึ้นหรือว่าเป็นอาการแดงๆแบบนี้นะคะ โอเค เรามาดูตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้ค่ะ บี แพนเทน นะคะ ตัวนี้ที่ออฟใช้นะ ออฟใช้ทาบริเวณก้นของน้องแล้วก็ขาหนีบของน้องค่ะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นเนาะ แล้วก็กันอาการคัน แล้วก็กันอาการแพ้ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทา แต่เราไม่ได้ทาเยอะนะคะ ใช้แค่นิดเดียวเองแค่นี้เอง แล้วก็ทาที่บริเวณก้นของน้องได้เลยนะคะ รอบก้นน้องเลย แล้วก็ขาหนีบของน้องนะ ทาได้เลยนะคะ ไม่เป็นไร โอเค พอทาเสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นตัวนี้เลยของออฟนะคะ Eucerin Omega Soothing Lotion นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีความอ่อนโยนต่อผิวนะคะ เพราะว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะไม่มีการผสมสี แล้วก็ไม่มีน้ำหอม เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผิวที่แพ้ง่ายนะคะ แล้วก็เด็กที่มีอาการแพ้นะคะ เหมาะกับใช้กับตัวนี้จริงๆนะคะ เนื้อครีมของเขาก็จะค่อนข้างนุ่มค่ะ แล้วก็เหนียว เนาะ ไม่มีกลิ่น ดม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  ไม่มีกลิ่นนะคะ ทุกอย่างเราใส่เราใช้เรากันไว้ก่อนก็ดีกว่าค่ะ
ไม่มีกลิ่นจากน้ำหอมเลย
มาแก้ตามหลังมันก็ลำบากอะ บางทีน้องหายก็หายเร็วก็ดีไปค่ะ หายช้าก็ลำบากอีกเนาะ โอเค ทาให้ให้ทั้งตัวเลยค่ะ ชโลมได้เลย หน้าเนอร์ก็ทาได้นะ ไม่ต้องกลัวว่าน้องจะแพ้เลยค่ะ เดี๋ยวทาให้เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อย ทาแขนทาขาเรียบร้อยทาหน้า ของออฟนี่แทบจะชโลมเลยค่ะ พูดเลย พอเสร็จแล้วนะคะ
ทาขา
ออฟก็จะใส่แพมเพิร์สให้เขาก่อน แพมเพิร์สที่ออฟใช้นะคะ จะเป็นตัว MamyPoko Extra Dry Skin นะคะ แบบกางเกง ตัวนี้นะคะจะช่วยซึมซับได้รวดเร็ว แล้วก็ปกป้องการไหลย้อนกลับได้ดี ตอนกลางคืนน้องก็ใช้ตัวเนี้ยผืนเดียวทั้งคืนจริงๆ อยู่ได้ทั้งคืน ไม่เปียกที่นอน ไม่แบบ เออ ไม่เลอะอะ เอาง่ายๆ ใช้ดีนะคะตัวนี้ โอเค เรียบร้อย มา ขอขยับไกลนิดนึง ขยับมาใกล้ๆนี้ โอเค เราจะมาสอนวิธีการนวดกระตุ้นลำไส้ของน้อง แล้วก็กระตุ้นในเรื่องของระบบขับถ่ายน้องด้วย แต่ก่อนจะนวดนะคะ เราก็ต้องเอาครีมใส่มือก่อน นี่ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ นวดตามเข็มนาฬิกา ไปด้านซ้ายแบบนี้ จากด้านซ้ายไปด้านขวาแบบนี้ แล้วก็มาหยุดตรงนี้นะคะ ท้องล่างด้านด้านนี้นะคะ แล้วก็หมุนวนรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ทำอย่างนี้ห้าครั้ง แล้วก็คุณแม่ไม่ต้องกดนะคะ ไม่ใช่โอ้โหกดน้องจนท้องน้องอะไรอย่างเงี้ย เราแค่ไว้ด้านบนแบบนี้ สัมผัสผิวด้านบนของน้อง แล้วก็นวดวนวนวนแค่นั้นเองง่ายๆนะคะ ทำแบบนี้ไป ต่อไปค่ะ เป็นการกายบริหารและขยับตัว ขยับแขน ขยับขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เราจะมีสองท่าที่ออฟใช้ก็คือ เข่าชิดพุง กับอีกอันหนึ่งคือปั่นจักรยานอากาศ อะไรลูก โอเค เรามาทำเข่าชิดพุงกันนะคะ เอาขาชิดกันแบบนี้นะคะ คุณแม่เห็นไหม อึ๊บ นี่ เอาขาชิดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เออ แล้วก็เอาเข่าชิดพุงแบบนี้ นับหนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็เอาขาลงเหยียดตรง ท่าต่อไปนะ ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยาน อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค ทำประมาณนี้ค่ะ ทำเลยเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ทำได้เลยตามที่คุณแม่แม่ต้องการเลยนะคะ ยิ่งทำมากก็ยิ่งดีเนาะ น้องก็จะได้มีการกายบริหาร โอเค มาดูตัวต่อไปค่ะ ออฟจะใช้คือตัวนี้เลยค่ะ นี่ คิดว่าคุณแม่แม่รู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็ต้องมีติดบ้านไว้นะคะ มหาหิงค่ะ ตัวนี้แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แล้วก็ช่วยขับลมด้วยนะคะ เราทาวนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้ เป็นวงกลมรอบสะดือนะคะ นี่สักสองรอบ หนึ่ง สอง แล้วเราก็จะพูดว่าปูดปูด ตดปูดปูดเลยนะคะ ทาหลังมือนะคะ ทาที่หลังมือได้นะคะ แล้วก็ทาที่ฝ่าเท้าของน้องค่ะ ที่ฝ่าเท้า นี่นะ แล้วเดี๋ยวก็ปล่อยให้แห้ง พอเราทาตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ตัวต่อไปที่ออฟใช้ก็คือจะเป็นตัวนี้ วิกวาโปลับนะคะ ตัวนี้จะมีเมนทอลการาบูนยูคาลิปตัสนะคะ เราทาที่หน้าอกแล้วก็แผ่นหลังของน้อง จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ห้ามใช้กับเด็กต่ำกว่าสองขวบนะ แต่ออฟก็ใช้นะ ใช้มาตั้งแต่ลูกคนแรกคนที่สองก็ใช้ แต่ว่าไม่ได้ใช้ในปริมาณมาก ใช้นิดเดียว ทาที่หน้าอกของน้องนะคะ แล้วก็ทาที่แผ่นหลังอย่างนี้ ทีนี้เราไม่ต้องจิ้มเพิ่มเนาะ ทาเพื่อให้น้องแบบหายใจได้สะดวกสบายมากขึ้นเนาะ โอเค แค่นี้เองค่ะ เราใช้นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ที่ออฟทาให้น้อง นี่อ่ะไออุ่นนะคะอ้าวความอีกแล้วลูก อ่ะเอาโหความความความอ่ะความอ่ะความแป๊บหนึ่งนะคะ อาจารย์จับปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะ ไออุ่นเซรั่มอัญชันคิ้วเด็กนะคะตัวนี้นะคะมีสมุนไพรกว่า สิบเจ็ด ชนิดแต่หลักๆเลยเนี่ยจะเป็นดอกอัญชันนั่นเองนะคะเราทาที่คิ้วของน้องค่ะเป็นปลายปากกาแบบนี้เราก็หมุนแล้วก็จะมีเซรั่มออกมา ไม่แน่ใจเห็นไหม เออเนี่ยทาที่คิ้วให้น้องได้เลยอย่างนี้เลยเขียนตามวาดรูปคิ้วได้เลยค่ะง่ายเนาะเอาก็ยังมีความเชื่อว่าดอกอัญชันช่วยให้คิ้วน้องเขาดกดำหรือคิ้วเข้มขึ้นนะเนี่ยเอาก็ทาไป ง่ายๆ แค่นี้เองเสร็จแล้ว ออฟใช้อยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวเท่านั้นเองค่ะใช้บำรุงผิวให้น้องนะคะออกกำลังกายให้น้องทาคิ้วให้น้องนะคะแค่นั้นเองเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าคุณแม่นะคะยังไม่รู้ว่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนกับน้องนะคะก็ลองซื้อตามออฟดูก็ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคลิปหน้าออฟจะใช้อะไรจะทำอะไรหรือว่าจะพาไปไหนนะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ออฟบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนดูบ๊ายบายครับก่อนบ๊ายบายนะคะ